ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรี
ครับผม
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีขอท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโดยดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาในรถถูกต้องครบถ้วนเลยนะครับ
โชคดีครับพี่ ครับผม เดินทางปลอดภัยครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่252รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานีธนบุรีครับ
ครับก็มาส่งพี่อาร์ตกับหลวงพี่นะครับ ไปลงชุมทางตลิ่งชันนะครับ ก็เดินทางปลอดภัยนะครับ
เฟนเดอร์มาส่งแล้วครับขึ้นรถ
ครับผม
เดี๋ยวไว้เจอกันครับผม
ครับผม
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขบวนรถโดยสารธรรมดาที่252เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีบ้านกล้วยสถานีเจ็ดเสมียนสถานีโพธารามสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังว่าการเดินทางรถไฟการรถไฟคงได้โดยตลอดครับผมครับ
<laughs>